ตอนนี้เราออกมาจากโรงแรม โตโยโกะอินเลยนะเราจะย้ายไปอีกที่หนึ่งที่ ซามูไร เรียวกังนะมันเป็นที่พักแบบ เขาเรียกว่าแบบ
เดียวกัน
แบบเรียวกังนะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงเราจะเดินจาก
แบบโบราณ
station ของคาวาฟูจิโกะอีกเขาบอกว่าประมาณสามไปตามทางเลยนะ ชีวิตสนุกสนานมากเลย ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะ มาจากสถานี ห้าทีสมคำล่ำลือนะ โอเค เนี่ยถึงแล้วนะที่พักสัญลักษณ์ของเรา
ตอนนี้เราย้ายกระเป๋า มาถึงโรงแรมแล้วทุกคน
เราถึงแล้วนะ เราต้องมาเช็คอินเองนะต้องเอาโค้ดมาใส่นะ
อ๋อเจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เพราะตอนนี้ไม่มีเจ้าบ้านอยู่นะเนี่ยเขาให้แขกเข้าดำเนินการเองเลยเนี่ย
อ่ะเปลี่ยนเลขเลขอยู่ไหน
ตามที่เราลงนะ เลขมีโค้ดอยู่ที่เราจองมาทางอินเทอร์เน็ตนะ
ว่าเดี๋ยวเตรียมการได้มาจะรีบส่งนะคะ
นี่มีใครเนี่ยเนี่ยเหมือนว่าบ้านหลังนี้สแกนเข้าไปนะ เพราะว่าที่นี่เขาใช้แบบไฮเทคโนโลยีนะเจ้าของไม่อยู่นะต้องทำเองเช็คอินเองทำเองว่าห้อง อ๋อต้องใช้ตรงนี้นะ
มันให้ C ก่อนเหรอ C แล้วก็กดเลขเหรอ ลองไหม อ่า ไม่ได้นี่กดเลขเลย กดได้เลย สอง เก้า เราอยู่ที่เรา
นี่ โอ้นี่ห้องเป็นอย่างนี้นะ
ทุกคน
โอ้ห้องเป็นอย่างนี้นะครับ
โป้ง
นี่ห้องพัก
เป็นเสือเราเป็นเสือทาง
นี่สภาพ เรามาดูนะห้องน้ำก็เป็นไง มันจะมีห้องน้ำนะ มาดูห้องน้ำนะ นี่ห้องน้ำสะอาดนะใช้ได้นะห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ ที่อ่างล้างมือ ชักโครกนะ นี่ มันก็จะมี เครื่องซักผ้าให้นะเครื่องอบผ้าแห้ง นี่ ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ สะอาด ฝักบัว แยกสองห้องนะแล้วก็จะมีอ่างล้างหน้า นะ สะอาดสะอาด นี่ตรงนี้มีเตาไมโครเวฟนะ สามารถมาทำอาหารได้ เนี่ย โอเคนะ เขาเรียกว่าเป็นบ้านพักแบบเรียวกังนะแบบดั้งเดิมนะ มีกาแฟให้ ตรงนี้ เช็คอิน เช็คอินเองนะ ต้องใช้พาสปอร์ตล็อกนะ information แต่งงมากเลยทำไมมีภาษาไทยกำกับด้วยนะนี่ที่ญี่ปุ่นนะเนี่ย ที่หน้า station คาวากุจิโกะนะ มีภาษาไทยด้วยงงฮะแสดงว่าคนไทยมาเที่ยวเยอะ เลยมีภาษาไทย
เออ
อันนี้คือภายในรอสัน ที่มีปัญหานะที่เขาบอกว่า อ่านักท่องเที่ยวออกไปถ่ายรูปแล้วไปขวางการจราจรนะ เนี่ยมันก็เหมือนเซเว่นนะขายของก็ไม่มีอะไรอะก็ปกติเราสถึงเนี่ยเนี่ย นะมีไวน์เออมีขายไวน์ด้วยนะ ขายไวน์ด้วย
เอาอะไร
ขายน้ำอันนี้ด้วย ขายเบียร์ เนี่ยนะมี ข้าวปั้นโอ้เยอะแยะ ที่สุด ไข่ตัวนี้ พูดเลยพูด
ไข่ไก่ไข่ไก่บ้านเขาสีนี้
อันนี้ลอสันที่มีปัญหาเนี่ยที่เขาบอกว่า
เขาเขียนป้ายเลยเนี่ย
นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปแล้วเขาเอาป้ายมาติดนะแต่สุดท้ายเขาก็เอาออกนะ
พ่อดูเขาเขียนป้ายภาษาไทยเลยเนี่ย
เนี่ย ที่ว่าจะมีคนมาถ่ายแล้วขวางการจราจรตรงนี้แหละเขาเขียนป้ายเห็นไหม
ที่มีภาษาไทยเพราะว่า
นี่ฮะ
เพราะคนไทยไง
เนี่ยเนี่ยเขาห้ามนี่ไง โอ้โหเนี่ยเขาบอก do not run out into the roadway นะอย่าวิ่งออกไปโอ้โหเขียนภาษาไทยด้วย
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรป่ะเพราะคนไทยแหละวิ่งออก
เพราะคนไทยคนเกาหลีคนจีน
โอ้โหเนี่ยมีแต่ภาษาสามภาษา
ครบเลย
โอ้รู้เลยว่าประเทศไหนที่วิ่งนะออกมา วันนี้เราจะมากิน อะไรเนี่ย House Stay Kitchen นะ อืม เป็นยังไง โอ้
นี่นี่เสียเสีย
เป็นเฟซเป็นเฟซ
อ่าของ
โอ้นี่
เอาเฟซไหน
lunch bowl
อืมวันนี้มื้อเย็นของเรานะ
มื้อเย็นของเรานะทุกคน
เอออันนี้อะไรนะ
ข้าวแกงกะหรี่หมูทอดนี่
อันนี้อะไรนะ
อันนี้ อ่าข้าวยากิโทริไก่อะ
อืมร้านนี้ก็
ราเมง ราเมน
ราเมงร้านนู้นก็อะไรก็ไม่รู้นะ
แกงกะหรี่หมูทอด
เอออันนี้เป็นมื้อเย็น ที่ คาวากุจิโกะ ใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ
มื้อสุดท้ายมื้อเย็นมื้อสุดท้าย
ที่
ของ
คาวากุจิโกะ
ของที่คาวากุจิโกะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเข้าไปชินจูกุ
พรุ่ง
ตอน
นะครับผม
นี้เรา
เที่ยง
ตอนนี้เราอยู่ตจม
เออเราอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีจิ้งหรีดด้วยนะ ทุกคน ญี่ปุ่นมีเครื่องจิ้งหรีดด้วยไม่น่าเชื่อ เออแต่ว่าเนี่ยสองทุ่มกว่าแล้วร้านปิดหมดเลย ห้องนอนอยู่ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าห้าห้องนอนนะ เดี๋ยวมันก็จะใช้รหัสอย่างนี้นะล็อกมีห้า มีห้าห้องนอนนะ สภาพก็เป็น เรียวกังหมดเลยเรียวกัง เห็นไหมเดี๋ยวว่าเนี่ยดูเนี่ยเหมือนแบบต้องนอนพื้นนะต้องปูเองนะ เนี่ยมีตู้เย็นมีห้องมีเครื่องฟอกอากาศมีแอร์ เนี่ย ก็นอนได้สี่ห้าคนนะป๊อกเด้งสบายนะ อืมโอเค แค่นี้ก่อนนะครับผมในการรีวิวห้องพักแบบเรียวกังที่เชฟแพน รีวิวที่พักนะ ซามูไรเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ คือมันใกล้ขนส่งนะ นี่ตรงนี้ขนส่งก็ไปอีกประมาณสักร้อยกว่าเมตร เดินออกจากซอยเนี่ยนะ ไม่ไกลนะใกล้ถือว่าสะดวกดีนะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องที่ว่า มันไม่เก็บเสียงนะ มันมีประมาณมีห้าห้องนะ ถ้าใครเดินใครทำอะไรก็ได้ยินเสียงหมดมันก็เลยไม่เก็บเสียง ถึงขนส่งละอย่างนี้ เนี่ยเดินออกมาไม่ถึงห้าทีก็ถึงขนส่งนะ มันก็ ก็สะดวกดี นี่ นี่ขนส่งเนี่ยฟูจิเห็นฟูจิไกลๆไหม เข้าไปในตึกขนส่งใกล้นิดเดียว